ได้แล้วครับพี่น้องโอ้ยหอมครับพี่น้องเอ้ย ปาดวะ เมนูนี่แซ่บครับผมกินยำใดก็แซ่บ เฮาบ่มีเวลาหมกใส่ใบตองเนาะครับเนาะเฮาก็เอาแบบนี้ล่ะหมกหม้อนี่ล่ะพี่น้อง ข้าวเบื่อกำลังคนพี่น้องน้ำกำลังคนวันนี้ลุงแอ๊กจะมานำเสนอเมนูแซ่บๆนะครับเด้อ นี่ครับ หน่อไม้ครับผม ใบนางรัก หมูครับผมแล้วก็ข้าวเบื่อ น้ำยานาง เมนูแสนอร่อยครับผมหมกหม้อครับผมอันนี้คือหม้อนะครับจะเข้าใจผิดครับผม ไปครับลุงแอ๊กตำเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผมนี่พริก หอมแดงตะไคร้แค่นั้นนะครับสูตรใครสูตรมันไป ลงมือทำกันเลยครับผม ลุงแอ๊กตำเครื่องเสร็จแล้วนะครับนี่ครับลุงแอ๊กก็จะเอาข้าวเบื่อใส่เข้าไปครับผมข้าวเบื่อคือข้าวเหนียวแช่แล้วนะครับ จะทำให้เหนียวให้ข้นนะครับมันอร่อยครับผมนี่ใส่ลงไปเลย กะเอานะครับเราจะทำน้อยทำมากเสร็จแล้วก็ตำไปกับพริกแกงเลยนะครับ มาครับมาทำกันเลยครับผม ใส่หมูที่เราหั่นลงไปเลยนะครับในหม้อครับผม เสร็จแล้วก็เอาทุกอย่างครับผมหน่อไม้เนี่ยใส่ลงไปเลย โอ้หลายอยู่ด้วยพี่น้องไม่หน่อย อ้าวเสร็จแล้วครับผมพริกแกงที่เราตำไว้นะครับแล้วก็ข้าวเบื่อ ใส่ลงไปเลยครับผม หมกหม้อเนาะแม่พี่น้องสูตรนี้ไผก็เฮ็ดได้ โอ้ข้าวเบื่อคือหลายเนาะเป็นตะเหนียวครับพี่น้องสุดยอด เอาเสร็จแล้ววันนี้ต้องไงกะนี่ครับน้ำยานางใส่ลงไปเลยครับผม จริงๆแล้วเขาต้องใส่กะทิด้วยนะครับแต่วันนี้ลุงแอ๊กไม่มีครับผม เอาแค่น้ำยานางพอเอาเบิดเครื่องขวดใส่รถพี่น้องเอา อ้าวเสร็จแล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าสักหน่อยครับผมให้หมูกับหน่อไม้เข้ากันกับข้าวเบื่อนะครับ ลุงแอ๊กก็จะเว้าลาวกับเว้าไทยผสมกันนะครับเพราะว่าถ้าเว้าไทยอย่างเดียวมันก็เจ็บกกลิ้นครับผม นี่ครับอ่ะเดี๋ยวมาปรุงกันเลยครับผม เอาพี่น้องพญายสู้ครับผมแล้วแต่มักนะครับเด้อบ่มักก็บ่ต้องใส่ ใส่หลายๆพี่น้องแซ่บ <laughs> ของแซ่บของนัวเอาใส่ลงไป
ปาด
เสร็จแล้วพี่น้องเอารสดีผงปรุงรสครับผมสมัยตะกี้บ่มีนะครับเนี่ยสมัยนี้มีก็ต้องใส่ครับผมเพิ่มความนัวครับผม อ้าวเสร็จแล้วครับผมน้ำปลาครับผม จักสองรอบสามรอบพี่น้อง อ้าวสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องน้ำปลาแดกเลย อันนี้พัชเจอร์ไลท์ครับผมไม่ต้องพัชเจอร์ไลท์ก็ได้นะครับแซ่บขึ้นกันครับผม ใส่ลงไป หอมๆพี่น้องสุดยอด เสร็จแล้วครับผมหนูแอ๊กก็จะใส่นี่ครับ ลูกโดดนะครับเพิ่มความแซ่บนัวนะครับ เสร็จแล้วเขากับโคลี่โคลี่จังหน่อยพี่น้อง สูตรใครก็สูตรมันนะครับเนาะหมกหม้อหน่อไม้เฮา ขี้ข้านไปห่อใบตองเฮาก็นี่ครับหมกใส่หม้อแบบนี้ก็ได้คือกันพี่น้อง เอา เดี๋ยวลงไปเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยครับผม นี่ เสร็จแล้วสุดท้ายท้ายสุดดีพี่น้อง ผักอีตูพี่น้อง ใบนางรักเข้านี่แหละเอา ไปมีต้นหอมก็ใส่นะครับเด้ออันนี้ลุงแอกบ่มี ใส่ได้เบิดผักแล้วแต่มัก คนมัน ไปเดี๋ยวเข้าไปตั้งไฟกันเลยครับผม เอา ตั้งแก๊สเลยพี่น้องสะดวกสบายครับผมถ้าเป็นเตาถ่านนี่แห้งหอมนะครับเด้อ นี่ครับ ในระหว่างนี้เราบ่ต้องไปค้นไปย่างพี่น้อง นี่ครับ ใส่น้ำมันพอดีครับผม ข้าวเบื่อกันไหล เอา เสร็จแล้วก็ ปิดฝาพี่น้อง จะมาเบิ่งกันนะครับเด้อ พี่น้องลองมาเปิดเบิ่งครับผม เปิดเบิ่งย่ำมาแรงเปิดเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องอูไฟแห้งปานใดนะครับเด้อค่อยๆ ไฟพอดีพอดีครับผม ปาดพี่น้อง ต้องมาคนก่อนนะครับเด้อบ่คนเดี๋ยวข้าวเบื่อมันติดก้นหม้อมันสิไหม้มันสิบ่แซ่บ นี่ครับพี่น้องเอ้ย เหนียวมาเด้อพาติบเขามาเด้อพี่น้องมาจำมาเด้อ นี่บ่ทันสุกมันใดเด้อ ข้าวเบื่อบ่ทันเหนียวครับผม เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย กินยำใดก็แซ่บเมนูนี่ เอา เดี๋ยวหมกอีกจังหน่อยพี่น้อง คนข้าวเบื่อก่อนเดี๋ยวมันสิติดหม้อ อาหารอีสานบ้านเฮาครับผม แซ่บๆพี่น้องมา ได้แล้วครับพี่น้องโอ้ยหอมครับพี่น้องเอ้ย ปาดว่ะ เมนูนี่แซ่บครับผมกินยำใดก็แซ่บ เฮาบ่มีเวลาหมกใส่ใบตองเนาะครับเนาะเฮาก็เอาแบบนี้ล่ะหมกหม้อนี่ล่ะพี่น้อง ข้าวเบื่อกำลังคนพี่น้องน้ำกำลังพอดีเลยเอาปะนี้ซิมเบิง
รอไฟก่อน อืมแซ่บแซ่บ
อืมเคยกินไหมเมนูเนี้ย
เคยกินนานมาแล้วไม่ได้กินเลย
อืม เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดยำใดก็แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีเด้ ตักลงจานพี่น้อง โอ้ยคนอัวรั่วพี่น้องอัวรั่วอัวรั่วเลย เต็มหม้อพี่น้องเอ้ยอุ้ยว่ะ โอ้บ่แม่นหน่อยๆนะครับเนี่ยสุดยอด มาเด้อมาเด้อไผติบเข่ามาพี่น้อง ไผคือเมนูบ่ออกเมนูง่ายๆเฮ็ดตามลุงแอกพาแซ่บเด้อครับเด้อเอา ตักใส่น้ำจานทำนี้ก่อนในหม้อก็ยังเหลืออยู่ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม หมกหน่อไม้ใส่หมูเด้อครับเด้อแม่นแท้นี่หมูสามชั้นแห้งแซ่บครับผม อันนี้เป็นหมูเนื้อแดงหมูสะโพกครับผมแซ่บคือกันครับผม เดี๋ยวแต่ผู้มักครับผม โอ้ยพี่น้อง อ่ะพายทิพเขามาเด้อครับเด้อ นี่ครับในหม้อก็ยังเหลืออยู่ครับโอ้ยได้หลายพี่น้อง อัวรัวอัวรัวเลยคนอัวรัวรัวพี่น้อง นี่ครับ ข้าวเหนียวมาจำมาเด้อพี่น้อง เฮ้ยสวรรค์ครับหอม เอาเมนูนี่ก็สุดยอดพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวลุงแอ๊กไปกินข้าวก่อนครับผมบ่ไหวแล้วหิวพี่น้อง ไปกินข้าวกันพี่น้องสวัสดีครับ